ห้า
ห้าสอง
ค่ะค่ะ
นะสี่เก้า
อ่า
ห้าศูนย์ถึงหนึ่งสามปีเงินเขาเหลืออะไร
อ่า สองสองล้านอ่า
สองล้านสามนั่นนี่ไง เพิ่มอีกสองแสน
อ่า อ่าค่ะ
ไอ้นี่มันมีเงินสมทบด้วยนะนายจ้างสิบเปอร์เซ็นต์ลูกจ้าง
ค่ะ
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ละเนี่ยกี่ปีอ่ะ
อืม
ช้างแล้วสามสิบเดือนเราไปไหนที่มีได้อะ
ผมถามว่าไอ้ไอ้เงินเนี่ยทำไมมันนิ่งๆอยู่อ่ะ
ฉันไม่ได้อะ
อืมสามปีเพิ่มมาแค่สามแสน
ก็เพราะ เออ
อ่า
แต่ว่าเนี่ย
สามสิบเท่า
<laughs> นี่มันมีเงินสมทบด้วยนะ
อ่า
นายจ้างสิบเปอร์เซ็นต์ลูกจ้าง
มันต้องมีดิ
ค่ะ
นายจ้างห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกจ้าง
เราก็ไม่เข้าใจ
เวลานอนออก
ห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหม
ค่ะ
ก็พูดง่ายมันดำน้ำมั่ว
เงินสมทบสมทบในระบบกองทุนอ่ะ
เออใช่ใช่
อ่า
ปรากฏว่าออกมาเหลือแค่นี้
และก็ไม่รู้เรื่องบอกให้เงินก้อน
อืม
เห็นไหม
มาเลย
เออ
คนเนี้ยก็โวยละโวยก็เหมือนกับคนสองพันคนกำลังโวยอยู่เนี่ยเอ๊ะทำไมมันน้อย
ไอ้เหมือนอย่างไอ้ตอนเกษียณอ่ะ
อ่าแล้วมาดูผู้บริหารว่า
แม่งเขียนเช็คให้เลยอ่ะนี่นะไปเซ็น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 แล้วก็เขียนเช็ค
นี่ นี่ผู้บริหารเนี่ย เงินประเดิม
แค่เนี้ย
ให้เนี่ย
ล้าน
มันไม่
เท่านี้
เจ็ดเอง
แจง
แล้วเราจะรู้ไหม
อืม
ไม่ถูกหักเลย
เงินเราไป
มึงไม่มึงไม่
อ่า
ไหนบ้าง
แจงให้กูเออ
พวกเดียวกันไม่หัก นะเงินประเดิมเท่าไหร่ล้านเจ็ด
อ่า
นะอันนี้
ก็เข้ากองทุนทั้งหมดล้านเจ็ดไปเลย
อ่าสมมติก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นนะเข้าไปปั้ง
อ่า จ้ะ
พอปีหนึ่งสองพันห้าร้อยสิบแปดคือปีสามอะไร
อืม
ได้หกล้าน
อ่าต่างกันต่างกันเลย
เพราะเป็นกรรมการ
เป็นผู้บริหารระดับผู้อำนวยการการเงิน
อ่า
ให้ต่างกัน
อืมอืมอืม
ผมบอกแล้วเนี่ยงานเนี่ย
พนักงานน่าสงสารมากน้อง
หลอกลวงพนักงานแล้วเอาเงินไปลงพวกเดียวกัน
อืม อ
ทำบัญชีหลอกลวงหมดเลย
ื ม
ใช้ไม่ได้นะ
เห็นไหม
คนคนสอง
จ้ะ
โอ้โหนี่พวกนี้พวกเขาเรียกตาสีตาสาไม่รู้เรื่องอ่ะ
พัน ห้าสิบแปด เดือดร้อน แล้วแล้ว
อืม
เห็นไหม
ปกตินะ คนจำนวนเนี้ยปัจจุบันทุกวันเนี้ย ต้องไปเป็นลูกอ่าลูกศิษย์พระ
อืม
บางคนได้เงินออกไปนิดหน่อยเข้าไปซื้อบ้านทำไมรู้ว่าบ้านไม่มีเลขที่อยู่ในสลัม
เนี่ยดู ล้านเจ็ดกลายเป็น
อืม
ไม่มีที่ซุกหัว
หกล้าน
อืม
เมื่อกี้
แต่ถามว่าเวลาเขาทำงานเขามีศักดิ์ศรีไหมเขามีบ่าเขามีแต่เวลาออกมานะ
ที่เฉลียว ฮะ เทพวงศ์
อืม
อนาถเหมือน
อืม
นะตั้งตั้งสามปีห้าสองออกได้ไหม
ขอทาน
สองล้านสาม เห็นไหมเพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมาสองแสนกว่าเอาไม่เป็นไรมาดูผู้บริหาร นี่เห็นไหม นี่คือนี่คือคนเอื้อเอาเงินเนี่ยไปเอื้อประโยชน์ใส่พวกเองใส่พวกเองพวกนี้ไม่ พร้อม
ทนายคะเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์อันนี้มันเกิดขึ้นอะไรมันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
คืออย่างนี้ครับผมผมกฤษฎาอินทามระนะครับเป็นทนายของพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทย
อืม
ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการที่สมัครเข้าเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อืม
เมื่อปีสี่แปดต่อเนื่องปีสี่เก้านะฮะ
อืม
ทีนี้ขั้นตอนในการที่ที่มีการ ตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลสมัยนั้นน่ะนะฮะ นี้ คนพวกนี้เดิมเนี่ยเขาจะอยู่ในระบบบำนาญ
อืม
นะฮะบำนาญก็คือว่า ทำงานมาตลอดมันก็ต้องมีเงินสะสมมีเงินที่ที่เขาอยู่ในระบบบำนาญเดิมเนี่ย นะพอถึงเวลา มีการเปิดกองทุนขึ้นมา
อืม
การท่าเรือก็โน้มน้าวว่าเอาละคุณเข้าไประบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์ดีกว่าบำนาญนะเป็นงี้ๆเป็นการโฆษณาให้ให้เข้าใจถึงระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่ดีกว่าบำนาญ
ค่ะ
ปรากฏว่าพนักงานก็ก็เชื่อก็ถามว่า วันนี้พนักงานสมมติ สองพัน คนเนี่ยถ้าเข้าไประบบกองทุนเนี่ย การท่าเรือจะต้องมีเงินประเดิมให้ถูกไหมครับเงินประเดิมก็คือว่าเงินที่เขาสะสมไว้ตั้งแต่ระบบบำนาญเนี่ย
อืม
คำนวณแล้วประมาณ สี่พัน ล้าน
อืม
ณวันนั้นนะณวันตอนปี
ซึ่งของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ในละคนไม่เท่ากันแต่รวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยเขาคำนวณมาหมดแล้วว่าเป็นเงิน สี่พัน ล้าน
อืม
พนักงานก็ถามว่าและไอ้ สี่พัน ล้านเนี่ย การท่าเรือมีไหมล่ะฮะ เขาก็เขาก็พูดว่าแน่นอนยังไงก็ต้องเอาเงิน ประเดิมของแต่ละคนเนี่ยเอาไปเข้าระบบกองทุนให้นะ พนักงานก็เอาเลยโอเคเชื่อละว่าการเข้าไปเนี่ยไม่สูญเสียของเดิมของเดิมก็ได้ก็โอนไปที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อ่า
ก็สมัครเข้าไปประมาณ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า คนในปี สี่เก้า สิ้นสุดแล้ว เสร็จแล้วพวกนี้ก็เนี่ยฮะ ใบสมัครเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดู
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยชี้ก็ได้ค่ะ
นะฮะ คือ
โอเค
คือใบสมัครของแต่ละคนเนี่ยจะบอกเลยว่ามีเงินประเดิมเท่าไหร่บนหัวนะเห็นไหม
อ่า หลักล้าน
อ่าเป็นไหลสองล้านบ้างบางคนสามล้านก็มี
ค่ะ
นะพวกนี้ก็เห็นว่าเอาลงชื่อในใบสมัครโอ้ผมมีเงินประเดิมอยู่เป็นยอดนี้ข้างบนนะ
อืม
เสร็จแล้วก็ สมัครก็อยู่ไป
อืม
ก็มีเงินสมทบแหละทีเนี้ยก็ตามระบบกองทุนนายจ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ สมทบไปต่อเดือน
อืม
ทีนี้อยู่ไปอยู่มาพนักงานก็ ก็ไม่รู้ว่าเชื่อใจก็บริหารกองทุนไป
อืม
ปรากฏว่าพอมีคนออกกันเยอะๆในปีนี้ไปปีเรื่อยมาในปีห้าสาม ห้าสี่ ห้า
อืม
ทุกคนมามาดูอ้าวทำไมได้เงินแค่นี้
อืม
นิดเดียวเอง นะเขาก็จะออกเป็นเช็คมาให้เนี่ยเนี่ยคุณได้แค่นี้นะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณถูกหักหนี้นะคุณถูกอะไรนี่หมดเลย
อืม
เหลือแค่นี้
ค่ะ
ก็มีการรวมตัวกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีประมาณปีหกสิบน่ะ เอ๊ะเอาไงดีก็ไปฟ้องบ้างไปทำอะไรบ้างจน ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า ท่าเรือเอาเงินไปไหนเขาบอกเป็นการตั้งสมมติฐานผิด
อืม
นะคือเงินประเดิมเนี่ยเขาตั้งสมมติฐานผิดพลาดไปมันก็เลยกลายผิดพลาดทางเทคนิคว่างั้นเถอะ
อืม
ก็มีการฟ้องไปฟ้องฟ้องกันหลายคดีปรากฏว่าไม่ชนะ
อืม
แต่วันนี้ ผม ในฐานะที่ทนายคนเดิมที่ที่ทำคดีให้ให้คนประมาณห้าร้อยกว่าคนครั้งที่แล้ว ก็ไปเจอหลักฐานว่า เงินประเดิม สี่พัน ล้านเนี่ยไม่ได้เข้าไปถึงบัญชีของ
อืม
พนักงานเลย
ค่ะ
ในปีนั้นนะในปี สี่เก้า ซึ่งตามข้อบังคับจะต้องบอกว่า ทุกคนเข้าไปจะต้องมีเงินประเดิมเงินประเดิมนี้เอาไปไหนก็ไปฝากไว้ที่ผู้ รักษาเงินก็คือที่กลตกำหนดกำหนดในระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อืม
ทีนี้ พอพอเห็นอย่างนี้ปั๊บผมก็ดูว่าอ้าวตายแล้ว พวกนี้ก็โดนหลอกหมดดิใช่ไหม เพราะไม่มีเงินติดตัวเข้าไปในระบบกองทุนเลย
อืม
ไปมีจริงๆเอาปีห้าสามเห็นไหมครับ
อืม
พอปีห้าสามปั๊บก็แปลว่าไงก็ ห้าปีที่เข้าไปสมัครเนี่ยไม่มีเลยไม่มีทุนเลยไม่มีเงินจริงๆเลย
อืม
ไปไปออกไปตอนออกจริงๆก็เงินมาถึงได้หายไง
อืม
เห็นไหม เหมือนกับไม่มีเงินไปลงทุนกับเขาอ่ะ
ค่ะ
เออ แต่ผู้บริหารกลับมี
อืม
นะ เออแปลกไหมผู้บริหารเนี่ย ผมเชื่อว่าปีสี่เก้าได้เงินเข้าไปบริเข้าไปแล้วเอาเงินไปทำอะไรกิจการหาผลประโยชน์ได้หมดแล้ว ในในเออเอออะไรตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะ นะ
แบบนี้มัน
นี่คือ
เข้า
นี่คือเหมือนกับว่าเราก็ถึงว่า ไอการที่เงินเราไม่เข้าไปในปีสี่เก้าแล้วหายไปโผล่ปีห้าสามเนี่ย ถือว่าเป็นการยักยอก ฉ้อโกง เข้าข่ายคดี ความผิดมูลฐาน
อืม
ฟอกเงินหรือไม่วันนี้ ก็เลยต้องมานำเสนอให้ให้ กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยรับเป็นคดีพิเศษ
อืม
เพื่อจะตรวจสอบทั้งหมดเลยฮะตรวจสอบเส้นทางการเงินเกิดตรวจสอบเงิน สี่พัน ล้านเนี่ยว่าไปอยู่ในมือคนนั้นคนนี้และทำไมพวกนี้ไม่ได้
อืม
นะ เพื่อจะหาหาเหตุให้ได้ว่ามันมีมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ไง
อืม
ไม่เห็นใจผู้ใช้แรงงานเลยเหรอ ผู้บริหารกลับได้เป็นสิบสิบล้านทุกคนนะ เห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ย และนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายชาร์ตนี้นิดนึงนะครับ นะครับ อ่า เอาอันนี้ก่อน นี่คือของผู้ใช้แรงงานเห็นไหมครับ เงินประเดิมเนี่ยเห็นไหมวันสมัครปีสี่เก้า สามล้านสามถูกไหมครับ แต่ โดนหักอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่าอีกทีหักนี่ก็ไม่มีสิทธิ์หักเขาแล้วนะครับ เขาไม่ได้ยินยอมให้หักนะในนี้ก็บอกแล้วยินยอมให้ดำเนินการสมัครเฉยๆ อันนี้ก็ผิดแล้วไปหักเขา ตั้งเท่าไหร่นะเก้าแสนกว่าจนเขาเหลือเหลือเงินประเดิม สองล้านหนึ่ง ถูกไหมครับอันเนี้ยผมบอกว่า สองล้านหนึ่งเนี่ยเข้าไปไหมในปีสี่เก้า เข้าไปในบัญชีชื่อเขาไหมในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ นะ แต่เชื่อว่าไม่ได้เข้า เพราะจับได้แล้วว่าไปเข้าไอ้ตอนปีห้าสาม แล้วมาดูตอนออกคนนี้ออกปีห้าสองเห็นไหม ออกก่อนที่ผมจับได้ว่าเงินน่ะมันมันเข้าไป สี่พัน ล้านในปีห้าสาม เขาออกกรกฎาปีห้าสามดูนะ ได้เงินมาแค่เนี้ย สองล้านสาม นะถ้าเปรียบเทียบตรงนี้ เนี่ย เขาอยู่ตั้งแต่ปีสี่เก้ามาปีห้าสองกี่ปีอะเนี่ยเพิ่มมานิดเดียว ถูกไหมครับนี่ นี่คือความเสียหายที่พนักงานส่วนใหญ่จะโดนแบบนี้หมด ทีนี้พอดูฝั่งผู้ผู้บริหารบ้าง เงินประเดิม ล้านเจ็ดอ่ะ นะไม่โดนหักเลย อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้เพราะอะไรไม่หักเลย เงินประเดิม สุทธิล้านเจ็ด สมัครเมื่อไหร่ปีสี่แปด มาดูนะครับ พอปี ห้าสอง ในห้าหนึ่ง นะ เนี่ยปีหกหนึ่ง ยังไม่ได้ออกจากกองทุนนะครับยังอยู่นะ มีเงินเท่าไหร่แล้ว หกล้าน ถูกไหมครับ เนี่ย เขาเป็นใครอ่ะ อ๋อ เป็นผู้บริหารระดับ ผู้อำนวยการ กอง แล้วก็เป็นกรรมการกองทุนด้วย เห็นไหมครับหกล้าน ผู้ใช้แรงงานได้ สองล้านกว่า เงินประเดิมมากกว่าด้วย เห็นไหม ผมถามว่าวันนี้ความแตกต่างนี้เกิดขึ้นได้ไง ก็ มีอย่างเดียวว่าคุณเอาเงิน สี่พัน ล้านไปลงพรรคพวกก่อนหรือเปล่า นะ วันนี้ก็ต้องมา ให้ ดี เอส ไอ เนี่ยตรวจสอบให้หมดเลยทั้งระบบเลยว่า โปร่งใสไหมในการที่กระจายเงินประเดิมให้เขาไปไปบริหารในตลาดหลักทรัพย์คนนี้ทำไมเล่นหุ้นเก่งนี่มี บอกมีหุ้นต่างประเทศด้วย <laughs> ผมถามว่าทำได้เหรอครับนะ นี่ไงเห็นไหม เนี่ยบรรยายหมดเลยนี่ แต่คนนู้นน่ะไม่บรรยาย อยู่ๆก็หายไปเลยเอาแค่นี้พอละ ถูกไหมนี่คือนี่คือผู้ใช้แรงงาน แต่ผู้บริหารบรรยายหมดเลยเนี่ยคุณได้มาอย่างนี้อย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ยวันนี้พวกเนี้ย นี่
ทนายมีพนักงานท่าเรือคนใดที่สามารถที่จะบอกเล่าความรู้สึกตรงนี้ได้ไหมครับ
อ่ะพี่พี่ดีกว่า เมื่อกี้พี่ก็
ผมมาเป็นตัวแทนพูดทุกคน
พี่ไม่เก่ง
อ่ะ ไม่เป็นไร เนี่ยรู้สึกยังไงที่เข้าไปอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกับบำนาญเนี่ยเสียใจไหม
เสียใจ
อ่าเสียใจ
ทุกวันนี้ลำบากค่ะสงสารพนักงานท่าเรือหลายๆคนเพราะว่าบางทีบางคนใช่ไหมคะในชีวิตจริงทุกวันเนี้ยตอนทำงานมีเกียรติแต่พอออกมาทุกวันนี้ไปเป็นลูกศิษย์วัด
อืม
ต้องไปเก็บขวดต้องไปเก็บขยะอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็ไปซื้อบ้านเก่าๆอยู่ในสลัมเพราะว่าไม่มีที่อยู่
อืม
อันนี้ใช่ใช่ใช่ไหมพนักงานท่าเรือ เวลาทำงานตอนแรกๆมีเกียรติมีบ่าไปไหนมีคนต้อนรับเดี๋ยวนี้เหรอ ชีวิตลำบากมากช่วยช่วยพวกพี่หน่อยค่ะ
อย่างกรณีของคุณพี่อะค่ะมีเงินประเดิมอยู่เท่าไหร่อายุงานคุณพี่เท่าไหร่อะคะ
จำไม่ได้แต่ตอนออกอะสามสิบหกปี
อ่า
พี่จำไม่ได้พี่ไม่ได้ไปขอ
พวก พวกเนี้ยพวกนี้คือ
อ๋อ
ได้เอกสารมาก็ตกใจว่าทำไมได้น้อยก็มาเพื่อจะมารวมตัวกันได้ตอนเนี้ยกว่าจะค้นหาเอกสารนี่
ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาแต่ละคนนะฮะดังนั้นตรงนี้ถึงได้บอกว่าถ้า ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษแล้วการค้นคว้าหาเอกสารแต่ละคนเนี่ย ย่อมสามารถทำได้ง่ายกว่าผมที่เป็นทนายใช่ไหม
ค่ะ
และคนนี้เขาจะรู้เลยอ๋อนี่เขาได้เงินประเดิมมาเหมือนอย่างนั้นสามล้าน
อืม
ปรากฏว่าออกได้แค่สามล้านกว่าอย่างเงี้ย
อืม
นะ
ซึ่งผิดกับ อ่ารัฐวิสาหกิจทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นประปาทุกคนออกมาได้ห้าหกล้านแต่พอมาถามพนักงานท่าเรือ ล้านกว่า สองล้านยังเก่งสองล้าน มันมันมันไม่ใช่อ่ะชีวิตแตกต่างทั้งทั้งที่ว่าทำงานมี
อายุงาน
อายุงานแล้วทำงานมีเกียรติเหมือนกันอยู่ในกระทรวงคมนาคมเหมือนกัน
มาก อืม
ได้สอบถามไหมฮะว่าเหตุผลใดทำไมเราถึงได้แค่นั้น ได้สอบถามใครไหม
อะไรนะคะ
ขอบสามไหมทำไมว่าทำไมได้เงินนิดเดียว ก็
ก็
ถามแล้วเขาว่าไง
เขาไม่เขาจ่ายเป็นเช็คมาสมมุติว่าเขาจ่ายเป็นเช็ครวมเขาไม่ได้มาแยกว่าอันนี้เงินสามสิบเท่าคุณนะอันนี้หนี้เก่าคุณนะอันนี้เขาไม่บรรยายเขาจะรวบยอดเป็นเช็คมาให้เลยเอาแค่เนี้ย
เขาไม่บรรยายให้รู้ บอกว่าเอาแค่เนี้ยได้แค่เนี้ย
แล้วก็ไม่รู้จะไปไม่รู้จะไปคุยกับใคร
พวกนี้ก็ พวกนี้ก็ไม่รู้จะจะไปพูดอะไรกับใครไงก็มาปรึกษาหาทนายบ้างหาวิธีการทำยังไงบ้าง
ไม่รู้จะไปคุยกับใครก็ ใช่ใช่ ทำยังไงถึงจะได้เงินตรง
วันนี้วันนี้ที่มา ดี เอส ไอ นี่อยากจะให้ทาง ดี เอส ไอ ทำยังไง ให้ช่วยเหลืออะไร
อยากให้ดี เอส ไอ แบบว่า รื้อรื้อเรื่องเก่าๆที่แบบว่า ทั้งหมดเลยตั้งแต่แรกเลยว่าทำไม
อืมความโปร่งใส
ทำไม ไม่มีความโปร่งใสระหว่างพนักงานกับผู้บริหารมันแตกต่างกันเยอะเลยค่ะ อยากอยากอยากได้ความชัดเจน เพราะว่าเราก็เป็นคนเหมือนกันเนาะ จะมามองเราว่าเราเป็นผู้ผู้น้อยแล้วว่าได้แค่นี้แล้วผู้บริหารได้แค่นี้มันไม่ใช่
อืม
พี่ชอบความยุติธรรม
อืม นะ อ่ะมีใครจะบรรยาย เนี่ยมาพวกนี้น่าสงสารทั้งนั้น
ใช่น่าสงสาร ถ้าได้เงินคืนว่าแบ่งแบ่งแบ่งคนที่เขาไม่มาก็ได้ไม่ไม่ได้นั่นเลย
อืม งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญท่าน
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
เขาผู้เขาเป็นผู้ผู้ใช้แรงงานค่ะ
ขายขายคนก่อน คนก่อนในสตงยังพูดเก่งวันนี้เงียบเลย
พี่ก็ไม่เคยมานะพี่มาครั้งแรกอะ
มันตันใจนะ
เชิญเลยค่ะ
ครับ
เข้ากลางนะเข้ากลางหน่อยครับทนายขยับทนายขยับที่เดิมโอเค พี่ผู้หญิงเข้ามาเลยพี่ผู้หญิงเข้ามานิดนึงพี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงขยับเข้ามานิดนึงเข้ามาอ่าโอเคอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวผมก็จะรับเรื่องไว้นะฮะแล้วก็ให้เจ้าที่เขาประมวลเรื่องเกิดชั้นที่ดีครับ
ขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณครับท่านครับครับสวัสดีครับ
นะครับ อันนี้ลงลงรับลงรับยังฮะ
ยังครับยัง เดี๋ยวผมมีสำเนาอ๋อเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวเอาสำเนาให้ให้น้องเขาไปรับ
โอ้โห